กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบเจอกันช้านิดนึงพี่ๆนะครับ มาดึกนิดนึงนะครับ พอดีว่าช่างเลี่ยมนะครับนะช่างเลี่ยมพระโทรตามนะครับ ให้ไปรับพระนะพี่ๆ นะครับ ผมก็ส่งพระไปเลี่ยมนะครับ แล้วก็ เพิ่งจะไปรับมาเมื่อกี้เลยพี่ๆแล้วก็เพิ่งถึงบ้านสักครู่นี้เองนะครับ แล้วก็อยากมาเปิดราคานะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะรอพระพร้อมเลี่ยมอยู่นะครับ หลายๆท่านชื่นชอบมากๆนะครับ เนื่องจากว่าเช่าไปแล้วสามารถห้อยขึ้นคอได้เลย นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปวิ่งหาช่างเลี่ยมเองนะครับนะ มาชมกันเลยพี่ๆที่ รุ่นแรกและกันของในวันนี้ นะครับนะเป็นพระสมเด็จนะครับนะพระสมเด็จไตรมาส51นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ออกวัดรางหมันปี51นะครับ เป็นพระยุคต้นนะหรือว่าหลายๆท่านชอบเรียกกันว่าสมเด็จรุ่นเกษานะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะครับมวลสารสำคัญในการทำพระนะครับนะมีเส้นเกษาหลวงปู่แผ้วปวโรอยู่ทุกองค์เลยพี่ๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนะสมเด็จเกษาหรือว่าสมเด็จไตรมาส51นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ สวยๆใหม่ๆเลยพี่ๆนะครับ ขอเปิดราคานะครับ เอา500 บาทนะครับ เป็นราคาพร้อมส่งนะพี่ๆ นะครับ เอา500 บาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ ต่อไป นะครับ ผมพยายามหยิบให้ดูเรื่อยๆนะพี่ๆนะ นี่นะท่านใดที่ไม่ทันในรอบก่อนๆนะพี่ๆ นะครับ มีเข้ามา ประมาณ4องค์ด้วยกันนะ 4-5 องค์พี่ๆนะครับ พระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตานะครับ เนื้อกากยายักษ์นะออกวัดกำแพงแสนนะครับนะปีพ.ศ. 2554นะครับพิธีปลุกเสกเดียวกันนะครับ กับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์พี่ๆนะครับ ขอเปิดราคาเลยองค์ละ400นะครับนะองค์ละ400 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ได้พระพร้อมเลี่ยมไปแบบนี้เลยนะครับนะองค์ละ400พี่ๆนะครับ สวยเดิมทุกองค์นะครับ ราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับนะเช่าไปแล้วห้อยขึ้นคอสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับ400 บาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะ นี่นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีพี่ๆนะครับ มีแค่2องค์นะครับท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีหลวงปู่แผ้วปวัลโลนะครับนะ นี่วิธีไหว้ครูอายุ99 ปีนะครับ ด้านหลังหลวงปู่แผ้วปวัลโลนะครับนะ อันนี้ไม่ใช่ตำหนินะพี่ๆนะครับ เป็นเศษพลาสติกนะครับ นี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่แผ้วปวัลโลนะครับ หันข้างนิดหน่อยนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือของผมพี่ๆนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวสวยสะอาดเลย นะครับนะนี่ นะครับสวยพอกันทั้ง2องค์พี่ๆนะครับสภาพสวยพอกัน นะครับเลี่ยมใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีนะครับเอาไปในราคา500บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งพี่ๆนะครับ500บาทพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่2องค์นะครับนะสำหรับในวันนี้ นะครับ500บาทพร้อมจัดส่งนะครับสวยเดิมทั้ง2องค์พี่ๆนะครับ แล้วก็ ต่อไป นะครับ สมเด็จนะ สมเด็จหลังพัดยศนะครับหรือว่าสมเด็จที่ระลึกฉลองเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับวัดรังหมันอายุ99ปีนะครับยังมีเหลืออยู่นะพี่ๆ นะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเอาองค์ละ300นะครับนะ ราคานี้เน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับนะ300บาทพร้อมส่งนะครับพี่ๆลองดูนะราคานี้ นะครับ300บาทได้พระพร้อมเลี่ยมนะครับนะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับในราคา300บาท นะครับเช่าไปแล้วค่อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับหลวงปู่แผ้วเมตตาปลุกเสกให้เหมือนกันนะพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นราคาถูกหรือว่าราคาแพงนะครับราคาหลักร้อยหรือหลักแสนพี่ๆนะครับหลวงปู่เมตตาปลุกเสกให้เหมือนกัน นะครับนะเอา300บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไป เอานี่แล้วกันพี่ๆนะครับนะไตรมาส2546นะครับหรือว่าเหรียญ3แชะนะ ผมน่าจะมี2องค์พี่ๆนะครับน่าจะมี2องค์นะครับนี่ นะครับมี2องค์นะครับเอาองค์ละ500นะครับนะ พระพร้อมเลี่ยมเอาองค์ละ500บาทพร้อมจัดส่งนะครับ3แชะก็มีประสบการณ์พี่ๆเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับนะเป็นเนื้ออัลปาก้าสวยเดิมเลยนะครับพร้อมเลี่ยม นะครับนะ เลี่ยมใหม่ๆพร้อมขึ้นคอนะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรเต็มองค์นะลักษณะของเหรียญก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมพี่ๆนะครับนะ นี่นะครับไตรมาส46นะครับนะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับแต่ราคานี่หลักร้อย นะครับจัดสร้างก่อนเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกนะพี่ๆนะเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกออกปี47นะครับส่วนเหรียญไตรมาส51หรือว่าส่วนเหรียญไตรมาส46นะครับหรือว่าเหรียญ3แชะเนี่ยออกปี46นะครับนะจัดสร้างก่อน นะครับถ้าเป็นเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกในปี47นะครับนะสร้างก่อน1ปีพี่ๆนะครับแต่ราคาถือว่า ยังอยู่ในหลักร้อยนะครับเอา500บาทพร้อมส่งนะครับมีแค่2องค์นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนี่ ท่านใดชอบแบบจิ๋วๆนะได้มาแค่1องค์พี่ๆนะครับสำหรับ ปลกใบมะขามนะครับหรือว่าปลกจ้อยนะอายุครบ8รอบพี่ๆนะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับนะ นี่ออกวัดร้างหมันนะครับช่วงปี62นะครับนะ สวยเดิมนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับเอา300บาทนะครับนะพร้อมส่ง นะครับ300 บาทพร้อมส่งนะครับราคา ย่อมเยาพี่ๆนะครับเช่าไปแล้วห้อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับนะ300 บาทพร้อมจัดส่งนะครับปลกจ้อยนะครับหรือว่าปลกใบมะขาม หลวงปู่แผ้วเป่าวัลโลนะครับนะเอา300 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งพี่ๆนะครับแล้วก็ต่อไปนี่เลยปลกเหมือนกันพี่ๆนะครับนะนี่ปลกสารพัดดีนะรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นปลกสารพัดดีหลวงปู่แผ้วปวโรอายุ101 ปี นะครับนี่ด้านหลังเป็นยันสวนนะยันกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่สารพัดดี หลวงปู่แผ้วนะครับจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2565นะครับนะองค์นี้เอา200พี่ๆนะครับส่งฟรีนะราคานี้ นะครับนะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูนะผมว่าคุ้มนะราคานี้นะครับเท่ากับว่าราคาพระ100นะครับค่าเลี่ยม100นะครับผมส่งให้ฟรีนะครับนะ ผมว่าคุ้มมากนะองค์นี้นะครับเพราะว่าตอนผมไปส่งนะพี่ๆนะผมก็มีค่าน้ำมันนะครับนะไปส่งไปรับพี่ๆนะครับราคานี้ผมส่งให้ฟรี นะครับนะเผื่อมีท่านใดที่ต้องการประหยัดนะครับหรือว่ามีงบที่จำกัดนะครับในการเช่านะแต่อยากได้ไว้ใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับเอา200 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับนะนี่เลยนะครับ200 บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะราคาย่อมเยานะครับนะ นี่นะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเหรียญขวัญถุงพี่ๆนะครับอายุ99 ปีนะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวัลโลนะครับ นี่นะ เอาราคาเท่ากันกับปลกเมื่อกี้เลยพี่ๆเอา200นะครับนะพี่ๆลองดูนะว่าราคาพระเท่าไหร่ นะตีว่าราคาพระ100นะครับเลี่ยม100เป็น200นะครับค่าส่งก็ประมาณ50นะครับนะหักค่ากล่องค่าบับเบิ้ลนะครับค่าสติกเกอร์ติดหน้ากล่องก็ตีไว้ว่ากลมๆก็ค่าส่ง50พี่ๆนะผมส่งให้ฟรีนะครับนะ เอา200 บาทพี่ๆนะครับ200 บาทพร้อมส่งนะมีแค่1องค์นะครับ อ่ะแล้วก็ต่อไป นะครับเป็นเหรียญพุทโธนะครับนะเหรียญพุทโธวัดรางหมันปีพ.ศ. 2563นะครับออกช่วงโควิดระบาดเลยพี่ๆนะครับเหรียญพุทโธนะ ด้านหลังตอกโค้ดอายุยืนนะครับนี่นะครับ สวยงามนะแล้วก็เขียนว่าพุทโธนะครับอายุ98 ปีนะครับ สวยเดิมๆเลยพี่ๆนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะเปิดราคา300 บาทนะครับนะเหรียญพุทโธ300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับนะจัดส่งให้ฟรีนะครับ300 บาทพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่1องค์เท่านั้น นะครับนะ ต่อไปนะครับเหรียญ นี่เลยนะครับนะ เหรียญใบขี้เหล็กนะครับใบขี้เหล็กหนุนดวงเนื้ออัลปาก้าเป็นพิมพ์เล็กนะครับท่านใดที่รออยู่นะ มีเข้ามาแล้วพี่ๆแบบเลี่ยมนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับนะแต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนะพิธีปลุกเสกเดียวกันเลยกับพิมพ์ใหญ่ นะครับพิธีปลุกเสกเดียวกันนะครับแต่ราคาก็ต่างกันนะครับนะครึ่งต่อครึ่งนะครับ นะสำหรับเนื้ออัลปาก้านะครับเอา400บาทพร้อมส่งพี่ๆนะครับ400บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับนะนี่ ราคาเน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับ400บาทพร้อมจัดส่งนะครับองค์ละพี่ๆนะองค์ละ400พร้อมส่งนะครับของวัดหนองพงนกพี่ๆนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับนี่นะเป็นเหรียญนะครับหายากนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ผมก็ มีสะสมไว้บ้างนะครับพี่ๆนะบางช่วงหาพระไม่ทันก็มาเปิดราคา นะครับนะเป็นเหรียญ บูชาคุณนะครับวัดล้างหมันปี51นะครับเนื้อทองแดงจัดสร้างทั้งหมดนะ999เหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าสร้างน้อยมากๆพี่ๆนะครับ สร้างน้อยมากนะครับด้านหลังเป็นป่าเลไลนะครับด้านหลังเป็นป่าเลไลนะครับ เนื้อทองแดงแบบผิวมันๆพี่ๆนะครับสวยนะปี51เนี่ยผ่านมาหลายปีแล้วนะครับพี่ๆนะปัจจุบันนี้ก็ปี68นะครับ นี่สวยเดิมนะครับสร้างน้อยนะครับ999เหรียญ นะครับนะท่านใดที่ไม่ทันได้รอบก่อนๆนะวันนี้มีเข้ามาแล้วพี่ๆไม่เยอะมากนะ เอาองค์ละ600บาทนะครับนะ องค์ละ600บาทเป็นราคาพร้อมส่งพี่ๆนะครับสวยเดิมนะ สวยเดิมนะครับนี่นะครับเอา600นะครับพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ600บาทพร้อมจัดส่งนะครับ โค้ดเป็นกอไก่นะครับนะโค้ดเป็นกอไก่นะครับ ผิวแบบมันๆเลยพี่ๆนะครับหลังเป็นป่าเลไลนะครับ600บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะ ต่อไป นะครับเป็น นี่ เหรียญข้าวหลามตัดนะครับนะตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยนะครับเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับอายุ92ปี นะครับออกวัดรางหมันปี57พี่ๆนะครับปี57นะ นี่นะครับ สร้างพระมหาเจดีย์นะครับด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์นะด้านหน้าหลวงปู่แผ้วครึ่งองค์นะครับหันข้างนิดนึงไปทางด้านซ้ายมือของผม นะครับตอกโค้ดเป็นหยดน้ำและมีผอพึ่งอยู่ด้านในนะครับ นะชื่อรุ่นดีนะพี่ๆนะเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ นะครับตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยพี่ๆนะครับเอา500บาทพี่ๆอยากได้สัก550นะแต่ไม่เอาแล้วกันพี่ๆเอาไปในราคา500บาทนะครับพร้อมส่งนะพระปี57ก็10กว่าปีพี่ๆ11ปีนะครับเอา500บาทพร้อมส่งนะ 550ไม่เอาพี่ๆเอา500บาทนะครับนะเป็นราคา พร้อมจัดส่งไปเลยนะครับอ่ะต่อไป ตะกรุดพี่ๆนะครับนี่นะ ได้มาเพิ่มแล้วนะพี่ๆนะตะกรุดเสริมบารมีนะครับหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับนะตะกรุดเสริมบารมีหลวงปู่แผ้วปวโรวัดกำแพงแสนปี50นะนี่ ประมาณนี้นะครับมีทั้งหมด3สีเลยนะครับนะสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีแดง นะครับอุดผงพุทธคุณ อุดผงพุทธคุณเหมือนกันนะครับทุกดอกพี่ๆนะครับเลี่ยมใหม่ๆนะครับท่านใดเช่าไปแล้วพี่ๆมีพวงกุญแจบ้านพวงกุญแจรถก็สามารถห้อยร่วมกันได้เลย นะครับสามารถห้อยร่วมกันได้เลยพี่ๆนะครับเอาในราคาดอกละ300นะครับเอาดอกละ300บาทพร้อมส่งนะครับนะตะกรุดวัดกำแพงแสนปี50นะครับดอกละ300บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ แล้วก็ต่อไปพี่ๆนะครับนี่ พระศิวลีนะครับ ได้มาอีกหนึ่งองค์นะมีแค่นี้เลยพี่ๆสำหรับของคลิปในวันนี้นะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่แผ้วนะครับเต็มองค์อยู่ในท่ายืน นะครับนะออกวัดร่างหมันปี54นะครับจัดสร้างทั้งหมดนะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณจัดสร้างทั้งหมด 2,999 องค์นะครับถือว่าสร้างน้อยพี่ๆนะครับเอาราคานะเอา600บาทนะครับ600บาทพร้อมส่งนะครับมีแค่1องค์นะครับนะ ค่าเลี่ยมองค์นี้พี่ๆนะ200นะครับค่าเลี่ยมองค์นี้200เพราะว่าเป็นพระที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับนะพระที่เลี่ยม200นี่ก็จะมี สีวลีนะครับแล้วก็ นี่ แล้วก็พวกกันภัยนะพี่ๆนะกันภัยนี่ก็เลี่ยม200พี่ๆเพราะว่าพระมีขนาดใหญ่ นะครับประมาณนี้นะครับ ลองดูพี่ๆนะราคานี้นะครับเอา600บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะ นี่ นะครับเป็น เหรียญคงกระพัน100ปีพี่ๆนะครับคงกระพัน100ปีหลวงปู่แผ้วเป่าวัลโลนะครับนะ นี่พระราชมงคลวชิราคมนะครับด้านหลังเป็นยันเถาะนะด้านหน้าหลวงปู่แผ้ว นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับนะหลายๆท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับท่านที่ตามช่องผมมานานนะว่า ถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทผมแทบจะไม่เช่าเลยพี่ๆเพราะว่าผมกลัวพระแตกลานมากๆนะครับ นะครับนะนี่นะครับแต่ตอนนี้ที่เช่านะพี่ๆนะผมดูละเอียดนะพี่ๆ นะครับเพราะฉะนั้นเช่าจากผมไม่ต้องกลัวเลยพี่ๆนะไม่ต้องกลัวว่าพระจะมีรอยแตกลาน นะครับผมประกันพระแท้ให้ไม่พอนะประกันพระแตกลานให้ด้วยพี่ๆนะครับประกันพระแตกลานให้ด้วยนะครับท่านใดเช่าไปแล้วเจอรอยแตกลานนะครับเอามาคืนผมได้เลยนะครับนะ อันนี้ขอราคานะพี่นะขอ 1,400 บาทนะครับนะ ขอ 1,400 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ นี่สวยเดิมนะครับประกันแตกลานให้ด้วยพี่นะครับประกันพระแท้พระถึงมือไม่พอนะครับ ประกันแตกลานให้ด้วยนะครับนะอยากให้ทุกท่านเช่าไปแล้วแบบสบายใจ นะครับเช่าไปแล้วสบายใจพี่ๆนะครับนอนรอรับสบายใจได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะเช่าพระจากผมนะครับนะเอา 1,400 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ อ่ะแล้วก็ต่อไป ท่านใดที่ไม่ทันในรอบที่แล้วนะนี่ ได้มาแล้วพี่ๆนะครับ เหรียญใบ สาเกนี่ เหรียญใบสาเกหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับขอเปิดราคาเลยพี่ๆนะครับนะสวยทุกองค์นะ เอา 1,100 บาทนะครับเอา 1,100 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับนะ 1,100 บาทพร้อมส่งนะครับเลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับนี่ เหรียญสุดยอดประสบการณ์ขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกวันคล้ายวันเกิดของท่านนะช่วงปีพ.ศ. 2555 นะครับนะอายุ 90 ปีนะครับออกเมื่อวันที่ 7 นะครับพฤศจิกายนพี่ๆนะครับสวยเดิมๆนะเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะ โดนขนาด 11 มม.ระยะเผาขนพี่ๆนะครับคนกระเด็นไม่เป็นอะไรรอดตายปาฏิหาริย์นะครับนะ เหรียญใบสาเกเลยเป็นที่นิยมมากๆนะปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยากพี่ๆนะครับนะปัจจุบันนี้ไม่เจอเลยนะพี่ๆนะพี่ๆสงสัยว่าทำไมผมมีหลายองค์เพราะว่าผม อย่างที่ผมแจ้งนะครับ บ่อยๆว่าผมไม่ได้ขายอย่างเดียวนะพี่ๆนะ ผมสะสมด้วยพี่ๆนะครับผมสะสมด้วยนะบางครั้งหาพระไม่ทันนะผมก็เอาที่ผมสะสมไว้มาเปิดราคาพี่ๆนะประมาณนั้นเลยพี่ๆนะครับนี่ ที่จริงผมมีอีกนะพี่ๆนะเหรียญใบสาเกผมหยิบให้ชมนะ ผมมีหลายองค์นะ ตอนนี้นี่หาไม่ได้เลยพี่ๆนะ นี่ อันนี้ก็ผมเก็บไว้พี่ๆเก็บไว้นานแล้วนะสะสมไว้พี่ๆเผื่อมีท่านใดอยากได้แบบไม่เลี่ยมผมก็มีนะ แบบไม่เลี่ยมเนี่ยเอา 1,000 นะครับขอ 1,000 นะ 1,000 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะเผื่อท่านใดอยากได้แบบไม่เลี่ยม นะครับนะนี่สภาพเดิมๆนะครับผิวเดิมๆนะไม่มีแต่งไม่มีเช็ดไม่มีล้างพี่ๆผิวสะอาดทุกองค์นะครับนะ มันมีคราบบล็อกบ้างนะพี่ๆนะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะผมมักจะแจ้งทุกคลิปเลยนะครับสำหรับคราบบล็อก พี่ๆนะครับทำให้พิจารณานะครับพระแท้ผิวเดิมได้เลยนะครับไม่มีการเช็ดการล้างแน่นอน นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับของพระเหรียญ นะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับต้องมีคราบบล็อกพี่ๆนะครับต้องมีบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติเลย นะครับนี่เผื่อมีท่านใดที่อยากได้แบบไม่เลี่ยมผมก็มีนะครับเอาองค์ละ 1,000 นะครับแบบไม่เลี่ยมนะส่วนท่านใดที่อยากได้แบบเลี่ยม นะผมก็มีประมาณนี้เลยนะ เอาองค์ละ 1,100 นะครับ เอาองค์ละ 1,100 พร้อมส่งนะ ผมเคยซื้อแพงสุดนะพี่ๆนะ องค์ละ 1,800 พี่ๆผมเคยซื้อแพงสุดองค์ละ 1,800 เคยซื้อหลายราคามากๆพี่ๆมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ เคยซื้อตั้งแต่ 1,300 1,500 1,800 นะครับนะแต่เอาเป็นว่าณตอนนี้นะผมเอาราคาเท่านี้พี่ๆนะครับผมเอา 1,100 นะครับขอองค์ละ 1,100 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สำหรับเหรียญใบสาเกนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเมื่อกี้อันนี้ ใบขี้เหล็กออกไปแล้วนะครับอ่ะ นี่นะครับนะเหรียญเจ้าสัว มี1องค์พี่ๆนะครับมี1องค์นะครับนะเนื้อทองแดงนะครับอายุครบ8รอบนะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวัลโลอายุ96ปีวัดร่างหมันปี62นะครับด้านหลังเป็นยันสวนนะครับยันกลับร้ายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แผ้วเป่าวัลโลนะครับนะ ผิวสวยเดิมพี่ๆนะครับผิวสวยเดิมๆนะครับรุ่นนี้มีเก๊เช่าหาเนี่ยต้องระวังนะพี่ๆนะ มีเก๊นะเช่าหาต้องระวังนะครับนี่นะครับ ด้านหน้านี่สวยเลยนะครับ ผิวสะอาดเลยพี่ๆนะครับขอเปิดราคา650นะ ขอ650บาทพี่ๆพร้อมจัดส่งนะครับนี่ผิวสวยสะอาดพี่ๆนะครับผิวสวยสะอาดนะ รุ่นนี้นะพี่ๆนะเก๊นะ เก๊เนี่ยเขาทำเส้นขนแมวนะพี่นะเส้นแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่ๆเส้น ลายเสี้ยนนะพี่ๆนะครับเส้นสายฝนนะนี่พี่ๆลองหาแสงไฟแล้วส่องดูนะ เส้นสายฝนเนี่ยต้องเป็นธรรมชาตินะถ้าเป็นเหรียญเก๊เนี่ย แทบจะไม่ต้องส่องนะพี่นะเหรียญเก๊เนี่ยจะมีเส้นแบบ วิ่งเห็นได้ชัดเลย นะครับเขาพยายามทำนะครับพี่ๆนะแต่ยังไม่เหมือนนะครับนะ เช่าหาเนี่ยต้องระวังนะครับนะแต่ได้จากผมไปนะครับนะรับประกันได้เลยนะครับนะ ทุกท่านสบายใจได้เลยนะครับท่านได้รับพระแท้พระถึงมือแน่นอนนะครับนะเอา650พร้อมส่งนะครับมีเหลือแค่1องค์เท่านั้นพี่ๆนะครับ นะแล้วก็ ต่อไป นี่ <coughs> ปราบไพลี นะครับเพิ่งได้มาเลยนี่มีแค่4องค์นะครับ ที่ผมส่งไปเลี่ยมใหม่นะครับท่านใดรออยู่นะก็มีเข้ามาแล้วพี่ๆนะครับสำหรับแบบเลี่ยมเนี่ยเอา900บาทนะครับเอา900บาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับโค้ดกอไก่พี่ๆนะครับโค้ดกอไก่ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับนะ นี่พุทธศิลป์ดูสวยงามแล้วเข้มขลังมากๆนะครับนะ อายุ90ขออภัยนะครับอายุ89ปี นะครับอายุ89ปีนะครับนี่นะครับ หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับนะ จุดประสงค์ในการจัดสร้างรุ่นนี้นะพี่ๆนะเพื่อที่จะแจกให้กับเจ้าหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานนะพี่ๆนะ นี่นะครับนะมี4องค์ที่เป็นแบบเลี่ยมนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เอา900บาทพี่ๆนะครับขอองค์ละ900บาทพร้อมส่ง นะครับนะ นี่เช่าไปแล้วค่อยขึ้นคอสบายใจเลยพี่ๆนะครับราคานี้นะครับนะ900บาทพร้อมจัดส่ง นะครับ แล้วก็ ต่อไป นี่เดี๋ยวเอาองค์นี้ให้ดูนะ เผื่อมีท่านใดที่อยากได้อยู่พี่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเก็บผมเองนะ นี่นะครับ เหรียญฉลองพระประธานนะครับนะ อันนี้ผมก็เช่ามาสภาพนี้เลยนะเช่ามานานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นงานเลี่ยมเลเซอร์เหมือนกันนะพี่ๆนะอันนี้ผมไม่ได้ส่งเองนะครับถ้าเป็นหัวกลมๆนี่ผมไม่ได้ส่งเองนะครับอันนี้เช่าต่อมาจากเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง นะครับนะก็เก็บไว้บ้างพี่ๆเพราะว่าเหรียญฉลองพระประธานเนี่ยพระไม่ค่อยพบเจอนะถือว่าพบเจอได้ค่อนข้างน้อย นะครับนะนี่นะครับฉลองพระประธาน วัดรางหมันพี่ๆนะครับปีพ.ศ. 2553นะครับนะ เป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่พี่ๆนะแล้วขอบเหรียญนี่หนามากนะหนาตึ๊บเลยพี่ๆนะครับนะหนาตึ๊บเลยนะครับนะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะพี่นะกับเหรียญแบบขนาดทั่วไปนะนี่เห็นไหม เหรียญใหญ่มากพี่ๆนะครับแล้วก็ มีปราบไพลี เห็นไหมครับ เหรียญมีขนาดค่อนข้างใหญ่แต่ผมชอบรุ่นนี้ตรงที่ว่า ใบหน้าของท่านเนี่ยพอเหรียญมีขนาดที่ใหญ่นะครับใบหน้าของท่านเนี่ยดูแบบ ดูอิ่มเอิบมากๆพี่ๆนะครับนี่สวยงามเลยนะครับดูแววตาเมตตาของท่านนะครับนะ นี่ นะครับสวยเดิมๆนะครับเหรียญฉลองพระประธาน ส่วนใหญ่อยู่ในมือผู้ใหญ่นะครับก็เป็นส่วนใหญ่นะรุ่นนี้นะครับ นะ ไม่ค่อยพบเจอนะเอามาเปิดให้อีกหนึ่งองค์พี่ๆนะครับนะ เอามาเปิดให้อีกหนึ่งองค์นะส่วนตัวผมก็ห้อยรุ่นนี้นะครับอยู่ที่คอนะพี่ๆนะผมชอบนะ เหรียญใหญ่ดีนะครับนี่นะครับ เอา 2,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับสำหรับเหรียญฉลองพระประธานนะครับเอา 2,000 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ มี1องค์นะครับอ่ะต่อไป แถมมาอีกองค์หนึ่งแล้วกันพี่ๆนะ นี่เดี๋ยวคลิปจะสั้นไปกลัวพี่ๆจะเบื่อ นะครับอันนี้ก็ พระเก็บของผมเองเหมือนกันนะนี่ เผื่อท่านใดอยากได้นะ เหรียญกำแพงแก้วพี่ๆนะครับนะปัจจุบันเนี่ย ผมว่าไม่เจอเลยนะ เดินสนามก็ไม่เจอพี่ๆนะในมือเซียนก็ไม่มีนะครับ นี่พบเจอได้น้อยมากนะปัจจุบันนะ เจอแต่เหรียญเก๊พี่ๆถ้าเจอนะครับเหรียญเก๊นี่เจอบ่อยนะครับนะแต่พระแท้เนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับ เหรียญกำแพงแก้วนะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับนะออกวัดรางหมันนะครับนะปี53นะครับอายุ88ปีนะครับ ใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับกับเหรียญคงกระพันชาตรีพี่ๆนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันนะครับโค้ด88นะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิหันข้างไปทางด้านขวามือของผมนะครับ จมูกโด่งเป็นลูกชมพู่เลยพี่ๆนะครับนี่ นะเห็นไหม นะครับสวยเดิมพี่ๆนะครับสภาพนี้สวยเดิมนะ พระไม่มีให้เห็นแล้วนะพี่ๆ นะครับนะ สร้างน้อยมากๆนะครับจำนวนการจัดสร้างนะ499เหรียญเท่านั้นนะครับมีลงหนังสือเล่มใหญ่นะครับพี่ๆรุ่นนี้นะครับ สร้างแค่499เหรียญนะครับจำนวนสร้างเนี่ยน้อยมากนะครับปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย นะครับขอเปิดราคานะพี่ๆนะ เอา 4,800 บาทพี่ๆนะครับนะเอา 4,800 บาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะ นี่นะครับ สวยเดิมพี่ๆนะครับสวยเดิมนะ หายากมากนะปัจจุบันนะครับ เอา 4,800 พี่ๆนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะอันนี้ลองเอามาเปิดราคาดูเพราะว่า เผื่อหลายๆท่านอยากได้นะครับนะครับเอา 4,800 พร้อมส่งนะครับนะ เอาอีกสักรายการนี่พี่นะครับมา เหรียญนักกล้ามนี่เลยนี่ก็หายากนะครับลองเปิดราคาดูพี่ๆนะ สวยกริปเลยนะสวยแชมป์เลยพี่ๆนะครับ เหรียญนักกล้ามหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับได้เลข3หลักด้วยเนื้อเงินนะ975นะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์วัดล้างหมันนะครับนะปี54นะครับนี่ นะครับสวยเดิมๆนะครับ ประมาณนี้พี่ๆนะครับเอา 3,500 นะองค์นี้นะครับเอา 3,500 บาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับรุ่นนี้นะตอนมีประสบการณ์นะพี่ๆนะช่วงเวลานั้นนะเหมากันหมดวัดเลยพี่ๆนะครับนะเหมากันหมดวัดเลย นะครับนะเลยปัจจุบันก็พบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะครับ นี่นะครับ มีเก๊นะเช่าหาต้องระวังพี่ๆนะครับนี่เนื้อเงินนะครับเอา 3,500 นะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ 3,500 พร้อมส่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนะ ตกหล่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะพี่ๆนะ น่าจะครบนะ ถ้าไม่ครบก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วย นะครับวันนี้บานดึกเลยนะครับพี่ๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ